แนวทางการทำ Home lsolation เมื่อเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ แนะนำให้ทำการตรวจตามขั้นตอนดังนี้ การตรวจแบบ Rapid Antigen Test 1. นัดหมายกับสถานบริการ 2. ทำแบบคัดกรอง 3. ทำการตรวจสวอปจมูก 4. ผู้ให้บริการนำเชื้อไปตรวจ 5. กลับบ้านและรอรับผล การตรวจด้วย Antigen Test Kit 1. เตรียมตัวก่อนทำการทดสอบ เช่นล้างมือและเช็ดโต๊ะที่วางชุดตรวจ 2. เก็บตัวอย่างในโพรงจมูกตามที่ระบุในคู่มือ 3. ทำการทดสอบตามตัวอย่าง 4. แปลผลการทดสอบคือ ผลลบจะมีแถบสีอยู่ตำแหน่ง C ส่วนผลบวกจะมีแถบสีทั้งสองตำแหน่ง เมื่อผลเป็นบวกจะมีการจำแนกผู้ป่วยตามอาการดังนี้ ผู้ป่วยสีเขียว ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย เช่น มีไข้ ไอ ควรรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามหรือรักษาตัวที่บ้าน ผู้ป่วยสีเหลือง อาการไม่รุนแรง แต่จะมีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเร็ว ควรเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ผู้ป่วยสีแดง จะมีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก ปอดอักเสบรุนแรง และมีภาวะปอดบวม ควรเข้ารักษาในโรงพยาบาล แนวทางการแยกกักตัวที่บ้าน ในระหว่างรอแอดมิดโรงพยาบาล และแพทย์พิจารณาแล้วว่ารักษาตัวที่บ้านได้ การดูแลจากสถานพยาบาล จะมีอุปกรณ์การประเมินอาการ การประเมินอาการผ่านระบบ telemed การรับยาจากแพทย์ อาหาร3มื้อ หากมีอาการแย่ลงให้แจ้งทีมแพทย์และรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโควิด-19 เมื่อแยกกักตัวอยู่ที่บ้าน 1. ห้ามออกจากที่พัก หรือห้ามผู้ใดมาเยี่ยมที่บ้าน 2. ห้ามเข้าใกล้ทุกคน หรือต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร 3. แยกห้องพักและของใช้ส่วนตัว 4. ห้ามรับประทานอาหารด้วยกัน 5. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหากไม่ได้อยู่คนเดียว และที่สำคัญนะคะ หมั่นสังเกตอาการตนเอง วัดอุณหภูมิทุกวัน หากมีอาการแย่ลง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์เลยนะคะ